12 ข้อคิดจากหนังสือ พลังแห่งการหยุดพูดในโลกที่คนพูดไม่หยุด 1. คนเราไม่ได้เรียนรู้สิ่งใดจากการฟังตัวเองพูดหรอกเมื่อคุณปิดปากหู จึงจะเปิดเมื่อหูเปิดคุณจะรับรู้รับฟังสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้น 2. การลองดูแล้วล้มเหลวดีกว่ากลัวหัวหดจนไม่กล้าทำอะไรเลย 3. คนที่พูดมากเกินไปมักจะพูดเพื่อคลายความวิตกกังวลของตนเอง หรือเพื่อดึงความสนใจของตนเองออกจากเรื่องที่กังวล แต่การที่การทำแบบนี้จะช่วยให้ความวิตกกังวลเบาบางลงกลับยิ่งทำให้แย่ลงด้วยซ้ำยิ่งคุณพูดมากเท่าใดคุณก็จะยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น 4. แพทย์ค้นพบว่าสำหรับบางคนแล้วการเลิกใช้โซเชียลมีเดียมีผลเท่ากับการรับประทานยาต้านซึมเศร้าเลยทีเดียว 5. การพูดของเราก็คือตัวตนของเรามันคือการให้คำจำกัดความตัวเราเองและยังส่งผลต่อสายตาที่คนอื่นๆมองเราด้วยถ้าคุณเปลี่ยนวิธีพูดก็เท่ากับคุณเปลี่ยนแปลงตนเองตามไปด้วย 6. อินเทอร์เน็ตไม่เพียงแค่ทำให้เราโง่เท่านั้นแต่ทำให้เราโกรธด้วยเพราะว่าความโกรธใช้ดึงดูดผู้คนให้เข้ามามีส่วนร่วมได้ดีโพสต์ที่แสดงความโกรธถูกแชร์บ่อยกว่าโพสต์ที่แสดงความสุขใบหน้าที่แสดงออกโดยในถึงความสับสนความโกรธความกลัวและความขยะแขยงมีคนดูมากกว่าภาพของผู้คนที่ยิ้มแย้ม 7. ผู้คนที่ชอบเอะอะโวยวายทางอินเทอร์เน็ตมีแนวโน้มโกรธง่ายกว่าคนอื่นในชีวิตส่วนตัวเพราะความโกรธที่คุณรู้สึกในโลกออนไลน์จะยังคงอยู่แม้คุณจะกดออกจากระบบแล้วก็ตาม 8. ทีมนักวิจัยจากเนเธอร์แลนด์พบว่าความเงียบแค่ 4 วินาทีก็ทำให้ผู้คนเริ่มรู้สึกกังวลกลัวเจ็บปวดและรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธความรู้สึกกังวลและไม่สบายใจทำให้ความเงียบเป็นอาวุธอันทรงพลังในการต่อรอง 9. โลกไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเรารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับทุกสิ่งหรือสิ่งใดก็ตามเราถูกบอกว่าการเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่จริงหรือครับการเก็บเรื่องต่างๆไว้กับตนเองดูจะดีกว่าการเอาปัญหาและความคิดเห็นของเรามาสำรอกใส่คนรอบตัว 10. เมื่อมีใครพูดถ้อยคำรุนแรงโดยไม่ทันคิดให้ทำเป็นไม่ได้ยินเลยจะดีที่สุดการตอบสนองด้วยความโกรธหรือความรำคาญจะไม่เพิ่มความสามารถในการโน้มน้าวใจอีกฝ่ายหรอก รูธ เบเดอร์กินเบิร์ก 11. คนมีอำนาจจะทำให้ผู้อื่นประทับใจและหวาดหวั่นด้วยการพูดให้น้อย โรเบิร์ต กรีน 12. ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องพูดอะไรเลยอดทนกับความเงียบที่ทำให้รู้สึกอึดอัดใช้เวลาอยู่เงียบๆกับตนเองและหลีกเลี่ยงโซเชียลมีเดียจะช่วยปูพื้นฐานให้กับการฟังคุณเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ได้ถ้ายังเอาชนะความท้าทายข้ออื่นๆเหล่านั้นไม่ได้